ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหวยปีใหม่ไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหวยปีใหม่ไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผม มวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาฟันธงหลังชั่งนะครับนะซึ่งเป็นการฟันธงก็คือชี้ตัวเล่นหลังที่จากนักมวยชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็คือดูรูปร่างเนื้อตัวนักมวยทุกคู่นะครับแล้วก็ ดูในเรื่องของน้ำหนักแล้วนะครับก็เลยมาฟันธงชี้ชัดไปว่าชี้ตัวเล่นก่อนชกผมอชอบนักมวยมุมไหนฝ่ายไหนคู่ไหนแบบไหนอย่างไรนะครับนะ <coughs> พร้อมด้วย มวยเด็ดตัวเดียวเลือกเล่นนะครับซึ่งจะมีให้ทุกช่องวันนี้ก็จะลงคลิปให้ฟันธงหลังชั่งทั้งสามช่องเลยนะครับนะการที่ผม ทำคลิปหลังชั่งนี้ก็เนื่องจากว่าได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีครับพรรคยกเจ็ดเจ็ดนะครับนะนอกจากจะให้ผม วิเคราะห์มวยก่อนชกลง YouTube แล้วก็ยังให้ทำ หลังชั่งครับนะหลังชั่ง ทุกวันอาทิตย์ด้วยนะครับนะก็ สนับสนุนผมมาตลอดนะครับนะพักยกเจ็ดเจ็ดครับนะมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าด้วยนะครับนะ P A K Y O K เจ็ดเจ็ด การันตีในเรื่องของความยุติธรรมราคาเท่าในเวที แล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของ การเบิกจ่ายการถอนนะครับนะรวดเร็วทันใจทีเดียวนะครับผมเองก็เป็นสมาชิกอยู่ด้วยนะครับก็เลยรู้เป็นอย่างดีว่า ได้รับ การคือได้ได้รับการดูแลอย่างดี จาก พักยกเจ็ดเจ็ดมาโดยตลอดนะครับ <coughs> สำหรับการฟันธงหลังชั่งก็มวยยังไม่ชกนะครับนะผมเองก็ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่อยู่แล้วนะครับนะเต็มทุกช่องเต็มความสามารถแต่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับนะผมฟันธง ตามทรงมวยนะครับไม่ได้บอกว่ามวยล้มมวยเลยมวยล้มมวยยามวยกรรมการมวย ล็อกอะไรต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นว่ากันตามทรงมวยก็มีผิดมีถูกนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามวยที่ผมฟันธงไปแล้วไม่ได้รับการชูมือจากกรรมการก็อย่าได้เสียกำลังใจครับผมเองก็มาฟันธงหลังชั่งให้กับทุกท่านทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วนะครับนะ ถ้าพรรคยกเจ็ดเจ็ดยังสนับสนุนอยู่นะครับแล้วก็ จะ วิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกทรงมวยให้กับทุกท่าน ลงคลิปให้ก็สัปดาห์ละห้าคลิปอยู่แล้วนะครับนะซึ่งท่านเอง ที่ได้เข้ามาฟังแล้วถ้าเกิดว่าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับนะกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยมวยตู้ก็ ผมพากเองนะครับนะก็มวยหูเดือนละ หนึ่งพัน บาทรายเสียงก็ สี่ร้อย บาทรายเสียง วี ไอ พี พากด้วย ห้าจี ความเร็วใกล้เคียงกับมวยหูที่สุดแล้วนะครับนะก็เดือนละเจ็ดร้อยบาทแล้วก็มวยหู วี ไอ พี พวกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ สองพัน บาทผมอยู่ในเวทีการันตีว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับนะเมื่อวานนี้ก็สมาชิกก็ ทีมผมก็ร่ำรวยกันไปตามๆกันนะครับนะ <coughs> เพราะว่าภาคมวยซึ่งสมาชิกบอกว่าผมอ่านอนาคตมวยเหมือนกับตาเห็นเลยทีเดียวนะครับ <coughs> ก็มาว่ากันที่ ที่ผู้สนับสนุนนะผู้สนับสนุนผมแล้วก็ให้ เรียกว่าให้โบนัสแล้วก็อัดฉีดผมด้วยนะครับถ้าผมชี้ตัวเล่นก่อนชก ชนะ สี่ศูนย์ ไม่ว่าช่องใดก็จะได้รับโบนัสหนึ่งกำปั้นทันทีนะครับนะไม่มีการอิดออดใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าก็นำไปลุ้นไปเชียร์อยู่ด้วยนะครับ <coughs> สำหรับมวยคู่มวยช่องแรกนะครับที่ผมจะฟันธงหลังชั่งก็เป็นรายการศึก ทางช่อง พี ที วี สามสิบหก นะครับนะมวยดีวิถีไทยคู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงซ้ายลำดวนนายกหนุ่มสาลายาพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินราชมงคลทีเคยุทธนามวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงลดไป หนึ่งจุดสอง ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ลดไปจุดห้านะครับนะมวยคู่นี้นี่ทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยซ้ายส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เป็นมวยขวานะครับในรูปร่างนี่ก็ ใกล้เคียงกันนะรูปร่างใกล้เคียงกัน แต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงในทรงมวยของทางด้านฝ่ายแดงนี่จะประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายกชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนะฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้แล้วก็ทรงมวยนี่จะนิ่งกว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายแดง ซ้ายลำดวนนี่ก็อายุสิบห้าปี จากศรีสะเกษนะครับนะจาก ศรีสะเกษชกเวทีเมืองกรุงมาหกครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามนะครับแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อน ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินราชมงคลทีเคยุทธนานี่ก็อายุสิบห้าปีเช่นกันสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนจากเชียงรายนะครับนะจากเชียงรายหรือว่าเวียงป่าเป้านะครับนะ เคยชกเวทีแห่งนี้มาแล้วนะครับนะชนะชนะชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักสองครั้งก็ชนะน็อกคู่ชกทั้งสองครั้งนะครับนะทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ประเภท <coughs> ประเภททนทานแล้วก็ทรงมวยนิ่งอ่ะนะโดนเท่าไหร่ก็ไม่สะดุ้งสะเทือนนะครับทางด้านฝ่ายแดงโดนแล้วก็ยังมีวูบวาบเรรวนคู่ที่หนึ่งฟันธงหลังชั่งก็ชอบไปที่ทางด้านของราชมงคลทีเคยุทธนานะครับ ให้สัดส่วนที่จะชนะในนี้ในแต่สัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุที่ให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าในเรื่องของหน้าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์นั้นทางด้านฝ่ายแดงถือว่าเป็นมวยเจ้าถิ่นนะครับจะเสียเปรียบแต่ในเรื่องของอาวุธมวยการันตีว่าไม่มีเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชร พลังเพชรสสต้อยแปดริ้วพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไข่มุกขาววจากวุฒิมวยคู่นี้ก็ ชกกันที่พิกัดทางด้านฝ่ายแดงนี่หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะต่อน้ำหนักให้ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอีกหนึ่งปอนด์นะครับนะเมื่อเช้าในทางด้านฝ่ายแดงก็ขาดไปจุดสามส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมาใหญ่เลยมา หนึ่งร้อยสามจุดหก หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ลดไปจุดหกนะครับ มวยคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็เป็นนักมวยจากจังหวัดพังงาส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จากนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่ที่เพชรสี่หมื่นนะทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็ซ้อมอยู่ที่สสต้อยแปดริ้ว ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายแดงอายุ ยี่สิบ ปีชกเวทีเมืองกรุงประมาณสักแปดครั้งเคยแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สองยกที่สามแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่ก็เตะขานะครับ ทรงมวยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะเสียเปรียบเลยนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับมีนอกมีในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะแล้วก็ <coughs> ถ้าโดนหนักๆนี่ผมดูว่าค่อนข้างที่จะวูบวาบเรรวนพอสมควรเลย ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไข่มุกขาววอจากวุฒินี่อายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจาก นครนะครับนครศรีนะครับในชกเป็นประจำก็อยู่ประมาณนี้เลยนั่นหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์วันนี้ดูว่าเวทพิกัดน้ำน้ำหนักนี่จะได้เปรียบนะชกเวทีเมืองกรุงมานี่ชกเวทีเมืองกรุงมานี่ก็ประมาณสักสิบครั้ง ยังไม่เคยชนะน็อกใครนะครับนะสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน แต่ว่าถ้าชกต่างจังหวัดนี่ก็จะมีชนะน็อกคู่ชกได้นะครับนะแต่ว่าในเวทีเมืองกรุงไม่เคยชนะน็อกใครและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงด้วยนะครับผมเชื่อว่าทางด้านของไข่มุกขาวน่าจะยืนระยะครบห้ายกแล้วก็ได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าได้น้ำหนักด้วยนะครับนะวันนี้ผมดูว่าปลายๆน่าจะดีกว่าต้นๆอาจจะเป็นรองได้แต่ว่าปลายๆดีกว่าแน่นะครับนะให้ทางด้านของไข่มุกขาววอจากวุฒิมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุที่ให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าทางด้านของไข่มุกขาวเพิ่งจะมาชกที่เวทีนี้เป็นครั้งแรกนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของไข่มุกขาววอจักรวุฒินะครับ <coughs> คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงน้องบิวสิทธิ์ปาโอพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้านะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็มามวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองทางด้านฝ่ายแดงก็มาน้ำหนักพอดีพอดีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ แล้วเป็น หนึ่งจุดสี่ แต่ก็ลดสบายๆนะครับ มวยคู่นี้ก็มวยคู่นี้นี่ต้องบอกว่าพิกัดแรกนี่ก็คือหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะ ชก วางน้ำหนักไว้หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับเนื่องจากว่าทางด้านของน้องบิวนี่จะชกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปดก็เลยตั้งพิกัดไว้ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่จะชกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับนะ เมื่อเช้านี่มาเมื่อเช้านี่มาหนึ่งร้อยเมื่อเช้านี่มาหนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่นะครับนะก็เลย วางใหม่นะครับ <coughs> วางเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองทำให้ทำให้ทำให้ทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ได้เปรียบในเรื่องเวทพิกัดน้ำหนักนะครับ มวยคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมวยที่มาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะครับนะทางด้านของน้องบิวนี่อายุสิบเจ็ดปีจากฉะเชิงเทราชกเวทีเมืองกรุงสิบห้าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสามครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อน ก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่จะสูงยาว ใกล้เคียงกันครับทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเขาในรูปได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินวุฒิเดชที่เด็ดเก้าเก้าชกเวทีเมืองกรุงสิบห้าครั้งชนะน็อกหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนอายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจากโคราชนะครับผมเชื่อว่าทางด้านของวุฒิเดชนี่น่าจะยืนระยะครบห้ายกเพราะว่ามวยคนนี้ยืนระยะห้ายกทั้งคู่แหละเพราะว่าไม่เคยแพ้น็อกใครด้วยกันแล้วก็เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันนะครับนะทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็ฝีมือบูบุญเข่าในนะมวยคนนี้ก็ทรงมวยใกล้เคียงกันครับนะแต่ผมดูว่าทางด้านของวุฒิเดชซึ่งชกเวทเดกว่า ชกเวทเดกว่ามาตลอดน่าจะยืนระยะปลายปลายได้มั่นคงกว่านะครับนะชกเวทเดกว่าประมาณสักสามปอนด์นะ แล้วก็เมื่อเช้านี้มีการเปลี่ยนน้ำหนักด้วยนะครับนะดูว่าทางด้านวุฒิเดชจะได้เปรียบนะครับก็ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าให้ทางด้านของวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้ามีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สี่ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการนะครับนะก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงยอดสยามสสสสต้อยแปดริ้ว พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ยอดสยามสสจสจวิชิตแปดริ้วพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเดชทรงวุฒิ ศิษย์ดรชาญชัยนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ทั้งคู่ก็มาน้ำหนักกันพอดิบพอดีนะครับ มวยคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมวยเป็นมวยที่มาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับนะมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่ทางด้านของยอดสยามก็อายุยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเวทน้ำหนักที่ชกประจำก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบห้าชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักห้าสิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสามครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงห้าครั้งในยกที่สาม สี่มากที่สุดนะครับนั่นก็เป็นมวยซ้ายครับสำหรับทางด้านยอดสยามรูปร่างนี่จะเป็นรองทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในเก่าเก่าเกมชกมวยมานานผ่านมวยดีๆมาเยอะกว่านะครับนะเก็บการอาวุธของชกก็ถือว่าทำได้ดีกว่า ชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับนะชกจุกจิก คู่ชกนี่จะเข้าถึงตัวยากแล้วก็ฟอร์มกำลังสดชนะมาสี่ไฟติดต่อกันแล้วนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเดชทรงวุฒิศิษย์ดรชาญชัยอายุยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ก็คือสูงกว่านะครับนะเวทน้ำหนักก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสามฉะนั้นเวทจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับทรงมวยก็ ทรงมวยก็ประเภท ประเภทฝีมือนะประเภทฝีมือบูบุญเข่าในนะครับแต่ว่า กระดูกเป็นรองอ่ะแล้วก็ผมดูว่าฝีมือมวงรองนั้นเป็นรองด้วยถ้าชนะได้ต้องปลายปลายนะครับนะ ทางด้านของเดชทรงวุฒินี่ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักสามสิบครั้งเคยแพ้น็อกสามครั้งแล้วก็เคยชนะน็อกสามครั้งนะครับนะมวยคู่นี้ก็ให้ทางด้านของยอดสยามสจต้อยแปดริ้วมีสัดส่วนที่จะชนะในนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และให้ทางด้านของยอดสยามสจต้อยแปดริ้วเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลือกเล่นของช่องสามสิบหกด้วยนะครับนะก็ ฟันธงหลังชั่งครับนะชอบไปที่ทางยอดสยามสจต้อยแปดริ้วนะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่นะครับสำหรับช่องสามสิบหกต่อไปก็เป็นรายการมวยช่องเจ็ดนะครับนะ สำหรับรายการมวยช่องเจ็ดก็ยังคงจัดกันในระบบปิดเช่นเดิมนะครับนะถ้าเกิดว่ามีราคาดีๆอยู่ตัวถูกแล้วนะครับก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบางทุนกันไว้ก่อนเพราะว่าเราเอาแน่เอานอนกับ เราเอาแน่เอานอนกับทางด้านกรรมการของช่องเจ็ดไม่ได้นะครับคู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรประกาศทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรวิชัยชอจรบุญมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ลดไปจุดสองส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ลดไปจุดหก ในเรื่องของรูปร่างนี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่สูงกว่าเยอะนะครับนะสูงกว่าชัดเจนเลย ทางด้านของเพชรวิเศษก็อายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับในจากมหาสารคาม น้ำหนักพิกัดที่ชกอยู่ประจำก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับนะชกเจ็ดชกช่องเจ็ดไปแล้วสามครั้งก็ชนะรวดเลยชกเวทีมวยกรุงมาประมาณสักสิบครั้งได้เคยชนะน็อกคู่ชกสองครั้งในยกที่สามทั้งสองครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีมวยกรุงหนึ่งครั้งในยกที่สามนะครับ ช่วงนี้นี่ฟอร์มกำลังสดกำลังแรงครับสำหรับทางด้านขอบแดงแล้วก็เป็นมวยในเครือคนจัดก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างในจะเสียเปรียบเลยนะทรงมวยก็ฝีมือครับเครื่องครับลูกรับได้เก็บกันวุฒิของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในชกมวยจุกจิกคู่ชกเข้าถึงตัวยากด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน เพชรวิชัยชอจรบุญ เมื่อเช้านี้ก็รูปร่างนี่จะได้เปรียบนะครับนะเป็นนักมวยจากนครศรีธรรมราชแหละนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่รูปร่างนี่จะได้เปรียบนะ ทรงมวยนี่ก็ประเภท ประเภทเดินหน้าท้าชนประเภทเดินหน้าท้าชน บูสู้ดุดันยันห้ายกนะครับประวุฒิของคู่ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ดูว่าชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรวิชัยนี่ก็สูงอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมอยู่สอโชคมีชัยเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำเนี่ยจะเล็กกว่าก็คือชกอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบ ร้อยไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ทีเนี้ยเวทน้ำหนักนี่ผมดูว่าจะเสียเปรียบของทางด้านฝ่ายแดงนะแม้ว่านัดนี้จะรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าแต่ว่าถ้าตลอดภายในผมดูว่าจะเป็นรองนะครับนะ แต่ว่าทางด้านของเพชรวิชัยนี่เคยชกช่องเจ็ดมาแล้วด้วยแล้วก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักสิบห้าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงนะครับก็เชื่อว่านัดนี้ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน่าจะยืนระยะครบห้ายกยืนยืนระยะครบห้ายกทั้งคู่วัดใจกรรมการนะครับนะแต่ผมดูว่าต้นๆในทางด้านของเพชรวิเศษออกนำก่อน มีราคาให้แต่งตัวได้ก่อนนะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในตราสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่ารูปร่างเป็นรองเยอะนั่นเองนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดพบกับทางด้านของฝ่ายเหมือนแก้วนาคาอบจนครพนมมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์เป็นการชิงแชมป์ที่ว่างของช่องเจ็ดด้วยนะครับนะทางด้านของเพชรฤทธิ์ก็อายุสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนจากบุรีรัมย์นะครับหน้าเวทน้ำหนักชกอยู่ประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ชกไปที่เมืองกรุงมาแล้วเจ็ดครั้งนะครับนะก็เคยชนะน็อกคือชกหนึ่งครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อน ซ้อมอยู่ที่ ซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวานนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงส่วนทางด้าน ทรงมวยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวได้เปรียบเลยนะ สูงยาวได้เปรียบเห็นชัดเจนนะครับทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข้าในรุกได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าและที่ที่เก่งที่สุดที่ผม เชื่อว่าวันนี้น่าจะทำได้ดีถ้าเกิดว่าขยันก็คือลูกเตะซ้ายหน้านะครับนะซ้ายหน้านี่เก่งมากๆครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแก้วนาคาอบจนครพนมนี่ก็อายุยี่สิบสองปีนะครับนะก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่แหละครับนะรุ่นพี่จากนครพนมเคยเป็นแชมป์มวยแม็กอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ว่าชกมวยไทยห้ายกนี่ช่วงหลังในต่อยน้อยไปนิดหนึ่ง แล้วก็เคยชกช่องเจ็ดมาเพียงครั้งเดียววันนั้นก็ชนะคะแนนนะครับนะก็เป็นมวยเตะขาเตะขาเจาะยางขว้างโจตมัดฟันศอกลุ้นโดนหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับ แต่เนื่องจากว่าทางด้านฝ่ายแดงไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนผมเชื่อว่าเอาแดงลงยากอะนะแต่ก็ ส่วนสูงนี่ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับนะก็คือต่ำกว่าสิบเซนติเมตรแต่ว่ากระดูกมวยบนการผ่านมวยนั้นดีกว่านะครับนะแต่อย่างไรก็ตามผมก็ยังเห็นว่าทางด้านของเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดครับน่าจะทางมวยมันจะเข้ากันนะก็คงจะดักเตะซ้ายให้ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซึ่งตัวเล็กกว่าน้ำเงินตัวเล็กกว่านี่จะไป ยืนเต้นอยู่ไม่ได้ครับนะยืนเต้นอยู่ไม่ได้ถ้ายืนเต้นนี่ลำบากเลยเพราะว่าเพชรฤทธิ์นี่ถีบก็เก่งนะครับนะคือชกวงนอกเก่งกว่านั้นทางมวยผมรู้ว่าแก้วนาคาต้องเดินเข้าหาแล้วก็ทางด้านของเพชรฤทธิ์ก็คอยดักเตะซ้ายและวนออกซึ่งเป็นลูกเก่งของตัวเองนะครับนะเตะซ้ายและฉากออกเตะซ้ายและฉากออกทำให้แก้วนาคาเป็นตัวไล่นะครับนะแต่อย่างไรก็ตามครับมวยชิงแชมป์อยู่ที่วาสนาของนักมวยด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่าเข้าเพชรฤทธิ์ไปแล้วมีราคาแต่งตัวดีๆให้แต่งตัวดีๆก็อย่าลืมออกตัวบังทุนกันนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของทองพูนสจเล็กเมืองนนท์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฤทธิ์นาคาอบจนครพนมมวยคู่นี้ก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ทางด้านของทองพูนก็อายุยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามจากมหาสารคามนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักหกสิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกแปดครั้ง แล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกนี่แปดครั้งเช่นกันนะครับนะก็ถือว่าสถิติชนะแพ้น็อกนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันก็เป็นมวยขวารูปร่างใกล้เคียงกันนะครับนะทรงมวยก็เดินหน้าท้าชนเข่าในบุสู้ดุดันยันรับอุดของชุดท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับ ส่วนทางด้านของฤทธิ์นาคาอบจนครพนมอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดก็สูงกว่าห้าเซนนะจากอุบลก็เป็นอดีตในแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับในแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของช่องเจ็ดซึ่ง ทางด้านของเพชรฤทธิ์กับนายแก้วนาคาชิงกันวันนี้นะครับ ชกเมืองกรุงมาก็ประมาณสักสามสิบห้าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกห้าครั้งเป็นการชนะภายในสามยกทั้งหมดเลยนะครับนะแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกสองครั้งการแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกสองครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สี่ทั้งสองครั้งแล้วก็แพ้น็อกให้กับมวยซ้ายทั้งสองครั้งด้วยนะครับนะมวยขวายังไม่เคยแพ้น็อกให้ใครนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าทางด้านของทองพูนซึ่งเป็นมวยขวาคงจะเอาชนะน็อกทางด้านฝ่ายน้ำเงินยากนะครับนะปลายปลายน้ำเงินดีกว่าแน่นอนสภาพร่างกายดีกว่าการเตรียมฟิตซ้อมดีกว่ามาเช้ารูปร่างเนื้อตัวนี่ดีทั้งคู่นะแต่ว่าปลายๆในทองพูนนี่มียุบมีย่นนะครับแต่ก็พอยุบย่นเหนื่อยต่อเหนื่อยทางด้านของทองพูนก็จะออกลูกทะเลนะครับออกทะเลนะครับนักฝีมือมวยของทางด้านฤทธิ์นาคานั้นดูว่าจะดีกว่านะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของฤทธิ์นาคาอบจนครพนมดูว่าน่าจะเบียดชนะพลิกชนะด้วยนะครับในในยกท้ายๆให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้เนี่ยสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทางด้านของฤทธิ์นาคาอบจนครพนมเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลิกเล่นของช่องเจ็ดด้วยนะครับนะก็คู่ขี้สูสีนะเพราะว่ามวยเด็ดตัวเดียวของของผมเนี่ยแพ้ได้ชนะได้แต่ว่าจะต้องไม่ราคาแพงนะครับนะมวยราคาแพงใครก็ให้ได้นะครับนะ ถ้าเกิดว่ามวยผิดมาก็เสียเครดิตไปแต่ว่ามวยคู่ขี้สูสีนะ ซื้อขายได้ออกตัวซื้อขายบางทุนได้นะครับนะแพ้ชนะนี่สมาชิกก็ดูว่าจะเสียหายน้อยนะครับชนะก็โอเคไปแพ้ก็ไม่เสียเครดิตเท่าไหร่เพราะว่าถือว่ามวยนี่คู่ขี้สูสีพลิกไปมานะครับ <coughs> คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรดำเพชรเกตเพชรนะครับ พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแปงนกเขากมสิบเอ็ดมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ <coughs> ทางด้านของรูปร่างนี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่จะสูงยาวกว่านะครับทางด้านเพชรดำก็ยี่สิบหกปี สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจากบุรีรัมย์นะครับชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักห้าสิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสิบครั้งแล้วก็แพ้น็อกหกครั้ง ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเป็นรองทรงมวยนี่เดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดัน ยันห้ายกเลยประเภทท้าดวลชนแรกนะครับหมัดศอกนี่ก็ดูออกอันตรายนะครับนะก็ชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยด้วยนะครับนะเข้าก่อนดูว่าน่าจะออกตัวได้ก่อนนะครับนะแต่ว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เป็นทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวนะครับนักทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในรูปได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยที่แพ้นอกยากนะครับนะทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักสามสิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกหกครั้งมายกที่สามมากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกครั้งเดียวในยกที่สี่นะครับนะผมเชื่อว่าน่าจะชกกันไปมาครบห้ายกละนะแต่ว่าต้นๆนี่ทางด้านของเพชรดำน่าจะได้เปรียบในราคาออกนำก่อน เราก็เข้าไปก่อนเข้าทางด้านของเพชรดำไปก่อนนะครับนะแล้วก็ มีราคาก็ช่องเจ็ดนี่ต้องออกตัวกันอยู่แล้วนะครับนะหรือว่าเข้าเพชรดำก่อนได้เปรียบก่อนนะครับออกตัวได้ก่อน ให้สัดส่วนที่ทางด้านของเพชรดำจะชนะในนัดนี้ได้สัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชี้ตัวเล่น ก่อนช่างก่อนชี้ตัวเล่นหลังช่างยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับรายการของ ช่องเจ็ดสีนะครับนะซึ่งก็ อย่าลืมซื้อขายออกตัวบังทุนกันนะครับอย่าไปไว้ใจกรรมการนะครับ ต่อไปก็เป็นรายการมวย ช่องสามสิบสี่นะครับนะซึ่งต้องบอกว่าช่องสามสิบสี่วันนี้ เป็นมวยที่มา เสริมแทนกันถึงสามคู่เลยนะครับนะ ค่าตั๋ว หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ว่าคู่มวยนี่เป็นมวยมาแทนสามคู่นี่ผมดูว่า ค่อนข้างที่จะแพงนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามผมก็ต้องไปพากให้กับสมาชิกในเวทีอยู่ดีนะครับ คู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรตะวันเพชรจินดาพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์ทองน้อยแสงทองคาแก๊สนะครับมวยคู่นี้ก็เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบเลยนะทรงมวยนี่ก็ฝีมือมวยวงนอกนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือวงนอกดีกว่าส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่จะเป็นรองนะครับนะชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะแต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่ทางด้านฝ่ายแดงดีกว่านะครับนะคู่ที่หนึ่งครับช่องสามสิบสี่ฟันธงหลังชั่งให้ทางด้านของเพชรตะวันเพชรจินดามีโอกาสชนะในนัดนี้ ในอัตราสัดส่วน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับนะให้ทางด้านของเพชรตะวันเพชรจินดาเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลือกเล่นของช่องสามสิบสี่นะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงมังกรหยกทีเอ็นมวยไทยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเดชนาคาอบจนครพนม มวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับเป็นมวยมาเสริมเป็นมวยเอามวยคู่ที่เอามวยคู่เอกนะครับมวยคู่เอกของช่วงที่สองนะครับมาชกเป็นคู่ที่สองนะครับ สำหรับทางด้านของ มังกรหยกก็คงจะรู้จักกันนะครับนะเพราะว่าชกมวยรอบปูนเสือด้วยนะครับแล้วก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะใกล้เคียงกันนะครับนะรูปร่างใกล้เคียงกันชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสักสามสิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสี่ครั้งแพ้น็อกห้าครั้งนะครับ อายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนก็ประเภทประเภทฝีมือบู๊บุญเข่าในครับนะชกวงนอกเก่งกว่าวงในประเภทชกไปมองนาฬิกาไปชกไปมองเวลาไปนะครับนะสมาชิกก็สังเกตกันดูให้ดีนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเดชนาคาอบจนครพนมก็ชกเวทีเมืองกรุงน้อยนะครับนะก็ประมาณสักสิบครั้งนานๆนานๆเข้าเวทีเมืองกรุงทีนึงอ่ะเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงสามครั้งแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใคร ในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนะช่วงหลังนี้ก็แพ้น็อกง่ายตลอดด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็เป็นมวยขวารูปร่างก็ใกล้เคียงกันทรงมวยก็เป็นฝีมือบู๊บุญเขาในรวบได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่จะเป็นรองโดนหนักๆแรงๆก็มีรูปว่าเปรรวนชวนเสียวไส้ตลอดเกมนะครับ มวยคู่นี้ฟันธงหลังชั่งก็ยังชอบไปที่ทางด้านของมังกรหยกทีเอ็นมวยไทยหรือว่า น่าจะออกนำก่อนนะครับนะน่าจะออกนำก่อนแล้วก็ หัวจิตหัวใจดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยด้วยนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรภาสโสภิตพบกับทางด้านของดาบดำปตททองทวีมวยคู่นี้ก็เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับนะทางด้านของ เพชรภาสโสภิตนี่ก็เพชรภาสโสภิตนี่ก็อายุยี่สิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าจากพิจิตร ชกเวทีเมืองกรุงมาสี่สิบห้าครั้งชนะน็อกคู่ชกสองครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับด้านของชกในเวทีเมืองกรุงสี่ครั้ง ส่วนทางด้านของดาบดำปตททองทวีก็อายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเท่ากันเลยนะครับนะซ้อมทีเด็ดเก้าเก้าชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักสามสิบห้าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสามครั้งในยกที่สามทั้งหมดแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงสามครั้งเช่นกัน มวยคู่นี้ก็เป็นมวยเข่าด้วยกันนะครับนะเป็นมวยเข่าในด้วยกันทางด้านฝ่ายแดงหยุดหายไปปีกว่าเพิ่งกลับมาหายใจไปหนึ่งครั้งก็ชนะคะแนนปังปอนก็ถือว่าปังปอนใครก็ชนะได้นะครับส่วนทางด้านของดาบดำก็ชกสม่ำเสมอกว่านะครับนะสมมวยเดินหน้าท้าชนด้วยกันดูว่าใช้พละกำลังด้วยกันปลายๆเห็นว่าทางด้านของดาบดำน่าจะดีกว่านะครับนะฟันธงหลังชั่งให้ทางด้านของดาบดำปตทองทวีมีโอกาสชนะนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชี้ตัวเล่นฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของดาบดำปตททองทวีนะครับ คู่ที่สี่ครับคู่ที่สี่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง ก้องธรณีสสมหมายพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจอมบักโจ้โคราชนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับนะรูปร่างนี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่จะจะดีกว่านะครับนะเป็นการป้องกันแชมป์ไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินด้วยนะครับนะมวยคู่นี้ก็ทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นมวยซ้ายนะครับนะอายุยี่สิบหกปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับจากเพชรบูรณ์ ก็ ประเภทฝีมือครบเครื่องเลยนะตั้งรับจากทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกแล้วก็มีหมัดศอกออกอันตรายนะครับนะจังหวะนอกว่องไวกว่าฝีมือมวยนอกดีกว่าน่าจะออกนำก่อนถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ท้ายๆนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักสามสิบครั้งเคยชนะนกชกช้างไม่เคยแพ้นอกใครมาก่อนในเวทีเมืองกรุงนะครับอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจากสุราษฎร์ธานีนะครับนะก็ดูว่า ถ้าชนะได้ต้องปลายๆเพราะว่าฝีมือมวยวงนอกนั้นเป็นรองนะครับนะเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรเดินหน้าท้าชนของนายบุสุดุดันยันห้ายกเลยนะหมัดศอกก็ออกอันตรายเช่นกันแล้วก็หน้าเสือบริการเสียงเชียร์นี่ก็คงจะ คู่ขี้สูสีพลิกไปมานะแต่ว่าข้ามวยออกก่อนนะครับข้ามวยนำก่อนออกออกตัวได้ก่อนน่าจะสบายใจที่สุดในการลุ้นเชียร์มวยในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ฟันธงหลังชั่งให้ทางด้านของก้องธรณีสสมหมายมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชี้ตัวเล่นฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของก้องธรณีสสมหมายนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้งสามช่องสิบสองคู่นะครับจะเห็นได้ว่ามวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทงเยอะมากครับวันนี้ครับแต่ว่าผมเองก็ ตื่นตีสี่นะผมเองก็ตื่นตีสี่มาทำข้อมูลมวยให้กับสมาชิกของผมทุกคนนะครับนะก่อนชกนี้ข้อมูลมวยนี่มีครบถ้วนทั้งสิบสองคู่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่เข้ามาฟังแล้วนี่ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับนะถ้ามวยหูท่าน ชี้ตัวเล่นแบบไหนอย่างไรก็ก็ก็ว่ากันไปครับนะก็อย่ามาเชื่อผมอย่าผมในชี้ตัวเล่นก่อนชกก็ไม่ต้องเชื่อมากนะครับไม่ต้องเชื่อมากก็ชื่อเชื่อมวยหูที่ท่านฟังอยู่นะครับแต่ว่าข้อมูลมวยทรงมวยก่อนชกทั้งสิบสองคู่เป็นแบบนี้จริงๆนะครับนะแพ้ชนะแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถควบคุมได้นะครับนะท่านใดที่ไม่มีตัวช่วยหน้าตู้นะครับนะอยากมีมวยหูที่ข้อมูลมวยก่อนชกดีๆทำงานเพื่อสมาชิกตลอดเวลาอยู่กับมวยตลอดก็ ผมพากเองทุกช่องทุกคู่ด้วยนะครับนะ มวยหูก็เดือนละ หนึ่งพัน ลายเสียงก็สี่ร้อยลายเสียง วี พี วี พี เจ็ดร้อยมวยหู วี พกเครื่องเข้าเวทีก็ สองพัน บาทนะครับนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับนะ add ไลน์ไปได้เลยนะครับนะมีตัวเล่นตัวเชียร์จากผมสิบสองคู่แล้วนะครับนะไม่มีที่ลุ้นที่เชียร์ก็ add ไลน์ไปเลยครับนะมี at นำหน้า P A K Y O K เจ็ดเจ็ด การันตีในเรื่องของความยุติธรรมนะครับขอบคุณกำลังใจที่อัดฉีดผมมาโดยตลอดนะครับถ้าชนะ สี่ศูนย์ ไม่ว่าช่องไหนก็ตามก็รับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับผมเองก็มีอัดฉีดผมก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับนะผมชนะ สี่ศูนย์ นะทุกคนก็วินวินกับผมไปด้วยนะครับนะขอให้ทุกท่านลุ้นเชียร์มวยอย่างสนุกแล้วก็มีชัยโชคดี มีเงินใช้จ่ายกันสิ้นเดือนนี้นะครับนะก็ <coughs> สมาชิกก็เดี๋ยวเจอกันในสายนะครับนะขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ